นี่ตรงนี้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  อืมตั้งกันนี้ เบรกก่อนโอ้ย
โอ้ไซส์สวย โอ้กระโดด
สวัสดีครับ เช้านี้เรามาอยู่ที่ท่าสะอ้านนะครับ แม่น้ำบางปะกง เราจะมาลงเรือไต๋บำรุงกันนะครับ ทริปนี้เป็นทริปตกกุ้งนะครับ ช่วงนี้กุ้งมีตัวดีนะครับ ก็เลยมาลองดูแต่ว่าผักตบจะเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันนะครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ กับกุ้งแม่น้ำบางปะกงนะครับ
วันซื้อน่ะมาโลนะตัว พอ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 อืม ติดเลยติดเลย
อุ้ยรุด
โอ้กุ้งกุ้งไหม เหมือนกุ้งเนาะ
เออเหมือนกุ้งไต
กุ้งกุ้ง
โอ้โหตัวแรกหลุดซะแล้ว
ไม่เป็นไร นะ
<laughs>
ตกแรง
อย่างเงี้ยอยู่โอ้
นี่นี่หัวแก้วพี่ หัวแก้วเห็นไหม โอ้ยหัวแก้วอืม
โหหัวมันเลย
ไม่ใช่มันนะไข่มันนะพี่
ไข่มันใช่ไหม
ไข่มัน
เหลืองๆอะเนาะ
มันพร้อมที่จะลงไอ้นี่ไงซิปปิ้งอ่ะมันไข่ไปแล้วไง นี่มันสร้างไข่ไข่ใหม่พอแก่จัดมันก็ลงลงซิปปิ้ง
อ๋อ โอ้ไซส์สวย
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง เออ บอกเออพี่ อ่าตั้งคันไว้ตั้งคันไว้อืมกุ้งตัวเนี้ย ตั้งคันไว้โตโตเลย
ฟองขึ้น
ถึงว่าถึงว่า
โอ้โห
ที่แดงแดงกับดิ้นรู้เลย
อ่า
เข้าปากเข้าปากเสร็จ ปากเสร็จหมดเนี่ย หมดแล้วไม่ก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออ
กินนอนนอนกิน
เออ เอาเนี่ยหัวแก้วด้วย
แหม
หัวแก้ว นอนกินเลย โอ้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 
พอ จะยกถึงรู้
นอนกินเลยนะกุ้งอ่ะ
เออ
ไม่กลับ นอนกินเลยนะ
อืม
ตั้งคันก้อนนี้ก้อน เด็ก
ฮ่า เฮ้ย
ยกคุณ ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วไม่ทัน ปล่อยไปแล้ว <laughs> ครับ
เออ
<laughs> กินนิ่งเหมือนเดิม
เรือนี่แหละ เรือหานี่แหละ
อืม
ยึดตั้งคันอยู่ ตั้งคันไว้พอพอนั่นนะตั้งพยายามตั้งคันไว้จะได้
<laughs> ไซส์เดิม
อืมไปเดิมดี เออ
เฮ้ย โอ้โห
เอาไปหมด
เกินเลย
อืมดู มาให้หมด ยึดเออปล่อยนะ
เออ ผิดคิว
ไอ้เป๊ะเป๊ะคู เป๊ะคูกิน
<laughs> เออ ผิดคิวครับ
เออ เป๊ะคู ปิดคิว
<laughs>
เป๊ะคูกินครับ
เออ อุ๊ยกระโดด
โอ้ เลย
โอ้
เป๊ะคูโอ้ยไม่เป็นโล
เฮ้ยไซส์สวยเลย
อืม เป๊ะคูครับ หลุดแล้วขาดมั้งโอ้ไม่ขาดไม่หลุด
<laughs> อ๋อหลุดแล้ว
อืม ไปคูครับ
โอ้
โอ้ แรงก็ด้วย แข็งแรงก็ด้วย ได้น้องขวัญมันเห็นตัวนี้
อ๋อ
จึ๊ก
โอ้ยรูด โอ้ย
จึ๊ก ตั้งกันไว้ของมาตั้งกันไว้ เอออยู่ อยู่อยู่
โอ้
ตัวมันก็สวยนะมันดี
เออ
ยึดขึ้นตั้ง เอาต่อมา ต่อตรงนี้ กุ้งกุ้งโอ้ย
โอ้ ย
นี่ดิ
ไอ้บู แฮ่
แหมนึกว่ากุ้ง ดิ้ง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  อ่ะ
ครับ ไม่อยู่ อืม อืมเหมือนจะน่าจะอยู่ แต่ไม่อยู่
ตึก ตึกกุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยกุ้งถึงไหมตันตังกันไหมกุ้งเนี่ย กุ้งเห็นมันอ่ะถึงมันนะน่าถึงเลย
เออ
กุ้ง
เออ
เนี่ย อยู่อยู่ตรงเนี้ย ปลากุ้งไม่รู้ไอ้แหยง
เนี่ย <laughs>
ตึงตั้งนานนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวโอ้เต็มปากเต็มรักเลย ยกกูสักทียก
ยกมือทีเออผมว่าไอ้คันนี้มันตึง
เออเขาจะบอกพี่เขา ตึงขนาดนั้น เฮ้ยอันนี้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  อืมตั้งคันนู้น เบรกหน่อยกินไว้นะโอ้ตัวสวยด้วย อันนี้กินทีนี้ ปึ๊บ โอ้
อืมไปแล้ว
ปอคอหลุดคอ โอ้
<laughs>
ไอ้กิน
แหมดึงดึงแรงเลยนะ
อืมกินต่อสายมันเดิน
มันกินไหม
ดูนะลองยกดูนะเหมือนกินไหม เฮ้ยต่างกันเลยอุ้ยบอกแล้วมันกุ้งมันกินอยู่อ่ะ
โอ้ย
กินเลย
เออ มันอยู่ทางนี้เนาะ
ใช่
มันเดินล่องนี้ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
เออติดติดเพราะ
โอ้ย
โอ้เอ็ม แม่ตัก ดูแล้วค่อยยก ไป โอ้ไม่ ไม่ดีดนะโอ้น้ำมันคอ
มันไม่ มันไม่ดีด
คอช่วยหน่อยอืม อืมเออ
มันไม่ยอมดีด
อืม เป็นเบรกน้อยโอ้ยเบรกเปิดอุ้ยหลังด้วย
มันไม่ยอมดีด อืม ยกจนสุดแขนอะ
อืม ตื้อขึ้นมา
เออมันตื้อเลย
ก่อน ตามด้วย
โอ้ย
โอ้ยถามนักนะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ตั้งกัน
โอ้ยยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
เบรกเบรกเบรกไฟอ่อนไว้ตึงตึงตรงนี้หน่อยเออ
ใจเย็น
อืมนี่ คอคอคอลงไปหน่อยก่อน เออ
โอ้ย โอ้
นี่กองมึงกอง
มันนึบนึบ อ่า โอ้ยหนักหนัก โอ้ สวยสวย
กำกรามครับกำกราม อืม นี่ครับกำกราม
สวยสวยครับ
นี่
อ๋อไม่ใช่
เห็นไหมใช่จึ๊กอือเนื้อฟังกันด้วยอืม้
โอ ย
เออเออ เรือเรืออุ้ยไปแล้ว อุ้ยปลาแล้วกุ้ง <laughs> ปลาวะ ขนาดนี้ปลา โอ้
โอ้ยคุด
คุดด้วย
<laughs> อ๋อ
จึ๊กอืมตั้งคันไว้ กุ้งมาสิ ของกินเลยอ่ะ
เฮ้ย ยังนึกว่ากุ้งเลย
อืม ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยเหมือนกุ้งเนี่ย ตื้ออ่ะ
ริมนู่นนะครับ
ไปดิสองครับ
โอ้โห
แปดขีดกว่า โอ้มึงนะไอตัวใหญ่ๆไม่ยอมติด เอาเอาไว้อะ
ปล่อยไปกันเลยครับแต่
โลกมันอ่ะ
เล็กเกิน
โอ้ ลูกลูกคนละคนด้วยปลาแล้วกุ้งไอ้ตัว ใช่ เสียงมัน ยังกระตึ๊บกระตึ๊บโอ้
โอ้ย
ไม่ใช่โอ้
ตาย นี่
แม่งว่ากุ้ง
นึกว่ากุ้ง
อืม
กำลังจะเก็บเบ็ดคันนี้